สวัสดีครับ นี่ตอนนี้เราอยู่นี่ครับอยู่วัดกลางวรวิหารเป็นวัดวัดใหญ่ของปากน้ำวัดหนึ่งอยู่กลางเมืองเลย ด้านหลังเรานี่เป็นหอชมเมืองนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปเดินดูว่าตลาดเช้าวัดกลางเขามีอะไรกันบ้างไปไปไปกันเลยฮะไปเลยลุยไปเลยลุย นะครับบรรยากาศ ในที่จอดจะจะจะเยอะแต่ว่ารถก็รถก็แน่นเหมือนกันนะหาที่จอดยากอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นมณฑปอันนี้คือมีพระเก่าๆอยู่เยอะเข้าไปไหว้ได้ครับอันนี้ อันนี้สมัยก่อนเรียกเป็นบ่อเต่านี่เป็นหอ หอประจำเมือง นะครับกำลังบูรณะอยู่ ไปไปดูครับมีอะไรกันบ้าง นี่หลายร้านเดินเล่นไปเรื่อยดูครับของที่ไม่ค่อยแพงมากนะ ขอถ่ายหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ห่อหมกวันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบค่ะ
เดี๋ยวเอาให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
จ้าจ้า
กันให้ก่อนนะสักเสร็จ
แต่จานร้อนไม่ได้ขายนะพี่วันเนี้ย
วันนี้ไม่ได้ขายเหรออ๋อไม่เป็นไร
จ้า เอาอะไรดีคะ
เอาสักสามกระทง กันให้หน่อยเดี๋ยวเดินมาเอาขาเดี๋ยวตอนตอนกลับอ่ะ
แต่แต่แต่เอาไอ้จานร้อนไม่ได้ย่างค่ะ
อืมจ้ะ
วันนี้เขาหยุดงานร้านแจง
ริมนู้นนะตรงนี้มีร้านแจงเราอร่อยอยู่ร้านหนึ่งฮะเดินไปสุดสุดตรงนั้นหัวตรงหัวตึกนะฮะตรงนู้นเลยนุ่น
เป็นร้านขายพวก
อันนี้ นี่นี่เราฝังไว้ก่อน
น้ำยาซักผ้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ครับตังค์เอาพี่เอาตังค์ไว้ก่อน
ขายค่ะพี่เขาบอกขายเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่ก็มา
เอาเหรอขายเหรอ เอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเขามาเอา
โอ้
ขอบคุณจ้า
เอาอะไรดีคะวันเนี้ย
เราก็เดินไปเรื่อย นี่เป็นหอชมเมือง ถนนนี้เรียกถนนบ้านใหม่นะ นะเราก็เดิน เซอร์เวย์ไปเรื่อยๆ ขออนุญาตนะขอถ่ายหน่อยนะ นี่ร้านนี้ร้านประจำครับนี่ นี่มีหอยดองหอยแมงภู่ดอง มีหมูปิ้ง มีเมี่ยงคำมีหอยดอง หอยแมงภู่ดองเนี่ยมีน้ำพริก อันนี้เป็นขนม หน้ามีหลายร้านนะ นะครับ ไข่ที่ร้านนี้ตลาดนี้จะถุงใหญ่กว่านะ
อะไรลูก น้ำขวดนึงไหม
ร้านกับข้าวเยอะที่นี่ นี่ครับ ที่นี่คนเดียวหม้อใหญ่ มีแกงขี้เหล็กนะ มี แกงเทโพนะฮะ ร้านนี้ร้านประจำแม่เขา ข้างหน้าก็มีพวก ก๋วยเตี๋ยวคลุกพวกน้ำต่างๆแล้วเข้าไปใส่บาตรได้สองที่นะครับคือเข้าไปรอใส่บาตรด้านในนู้นนะฮะ ตรงสีฟ้านั่นนะ หรือไม่ก็เรามาใส่ตรงนี้ก็ได้ในด้านด้านข้างนี่ เนี่ยด้าน เนี่ยด้านข้างนี้ก็คือที่ที่ใส่ เป็นแถวยาวไปนู่นเลยฮะ คนก็จะมาใส่บาตรกันตรงนี้หรือถ้าคนมีเวลาก็จะขึ้นไปด้านบน รอถวายพระรอให้พระสวดข้างบน นี่ร้านนี้ร้านขนมเจ้าเก่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแล้วแต่บางทีก็เป็น พวกใส่ไส้เป็นอะไรหลากหลาย นี่ฮะร้านนี้ร้าน ขายมานานแล้วฮะ นี่ ขออนุญาตนะ นี่ฮะ มีน้ำเต้าหู้มี เต้าถึงน้ำใยเนี่ยเรียกไม่ถูกแล้วฮะงง นี่ครับหลากหลาย ขอบคุณจ้า นะวัดกลางวรวิหาร ธรรมดาจะมีนี่ครับมีมีมี ขายเป็นข้าวหลาม วันนี้ไม่เห็นมานะ เดี๋ยวเดินไปดูนี้ก่อน อันนี้มีมีตลาดอีกชุดหนึ่ง ไอ้โจโจ เนี่ยตัวนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่ง ยังไม่เกิดเลยครับ มีข้าวมันไก่ วันนี้ตลาดหายไปเยอะเหมือนกัน มีข้าวคลุกกะปิก็มี นี่ร้านกาแฟนี่ก็ปิด นี่วันนี้วันอะไร ทำไมร้านดูมันปิดปิด นี่เป็นโจ๊กเจ้าดัง โจ๊กตลาดราชา ฝั่งนู้นเป็นนี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อยู่มานานมากเจ้านี้ น้ำเต้าหู้เจ๊ยิ้ม ก็มีประมาณนี้นะตลาดเช้า เดี๋ยวหลังจากพาไปนี่ครับไปตลาดเช้าตรงตลาดราชา จริงๆมันมองมีข้าวขาหมูด้วย อ๋อก๋วยจั๊บย้ายมาอยู่นี่แล้วเป็นร้านแล้วเนี่ย นะครับ นี่ ร้านนี้ร้านเก่าแก่จ้านเจ๊หมวย เมื่อก่อนเป็นรถเป็นรถเอ่อรถสามล้อนะ ขาตั้งขาตั้ง นี่ร้านขนมร้านนี้เป็นร้านนี่ฮะส่งทั่วทั่วเลยเหมือนกัน ตลาดที่นี่แหละตลาดก็เอาจากร้านนี้ไปเนี่ย ต้นตำรับอยู่ใครนี่ขายถูก ซื้อไปขายต่อจากร้านนี้ ทำอยู่แถวบ้านใหม่
พี่บอกเขาขายสิบบาท
เนี่ยร้านนี้ส่งเอาไปส่งให้คนอื่นอีกทีนึง นี่ครับ สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีค่ะแม่
แม่ไม่มาจ้ะ นะครับ เราก็จะลาลีกัน